สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ จินตนา Channel ค่ะคุณผู้ชม นำแนวทางลาวพัฒนามาเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันเป็นแนวทางค่ะคุณผู้ชม อของรอบวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกแปด นะคะ เป็นวันจันทร์นะคะคุณผู้ชม อ่ะถ้าขาดตกบกพร่องหรือว่าเว้าบ่ บ่ชัดเจนหรืออันใดสิ่งใดก็ นำเสียงบ่ม่วนนวลหูเนี่ยก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นหวัดค่ะคุณผู้ชมบัดนี้ลมแห้งแห้งค่ะ มื้อนี้ลมแห้งมากดูแลสุขภาพค่ะคุณผู้ชม ค่ะของเซียนอุดรค่ะคุณผู้ชมวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ค่ะวันจันทร์ให้วิ่งเก้ากับสี่ค่ะเลขติด หกห้าหนึ่งศูนย์ ค่ะเลขติดเก้ากับสี่เนาะค่ะเนาะติดเก้ากับสี่ก็คือจับใส่กันนะคะคุณผู้ชมหกห้าหนึ่งศูนย์แล้วก็หกเก้า ห้าเก้า หนึ่งเก้า ศูนย์เก้า เอ่อ หกสี่ ห้าสี่ หนึ่งสี่ แล้วก็ศูนย์สี่ค่ะ เพิ่นเน้นให้มีหกเก้า ห้าเก้า ศูนย์เก้า หกสี่ ห้าสี่ แล้วก็ศูนย์สี่ค่ะคุณผู้ชมอ่ะศูนย์สี่จินตนามากหลายเอาสิมาบอกค่ะคุณผู้ชม เป็นแนวทางลาวพัฒนาของเซียนอุดรไปกลับด้วยนะคะคุณผู้ชมมีมีทั้งหมดแปดคู่ค่ะไปกลับบนล่างงวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมอันนี้หลุดไปนะคะเนาะบ่ต้อง อ่าเบิ่งมากมายค่ะคุณผู้ชมมันหลุดแล้วเนาะค่ะงวดนี้ค่ะคุณผู้ชมไปต่อค่ะ เออเซียนหนองหานคนพระท่านในไหมาค่ะคุณผู้ชมแนวทางลาวพัฒนามือนี่เนาะอาจจะเป็นตอนเช้าป่ะค่ะคุณผู้ชมจินตนาก็จะลงไปก่อนเนาะตอนเช้ากันเหลือของเพิ่นก็อาจจะลงอ่าเป็นสรุปโค้งสุดท้ายให้ค่ะคุณผู้ชม ของอาจารย์ต้อยงวดที่ผ่านมาก็ไม่ได้ให้มาค่ะคุณผู้ชม เพิ่นทรงสาจินตนาก็เลยบ่ได้ลงให้เพิ่นค่ะอ่าของอาจารย์ต้อยค่ะคุณผู้ชม วิ่งสามและสี่ค่ะวิ่งสามและสี่บนล่างค่ะแล้วก็จับคู่ค่ะคุณผู้ชมสาม สาม สี่ สี่กระเทือเบิ่นมาเนาะค่ะเนาะปกติอาจารย์ต้อยให้มาบ่เคยกลับค่ะคุณผู้ชมอันนี้เพิ่นก็ให้ตัวกลับมาเลยเนาะค่ะเนาะให้ไม่เยอะแต่ว่าให้ตัวกลับมาด้วย สาม สี่ สี่ สาม สาม ห้า ห้า สาม สี่ ห้า ห้า สี่ค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอค่ะของอาจารย์ต้อยนะคะ หวังว่าแนวทางคงสิพาคุณผู้ชมคุณผู้ชมอ่ามวลมวลเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะขอให้มวลให้เพื่อนค่ะดูแนวทางแล้วขอให้มีความสุขในการดูนะคะคุณผู้ชม เอาแคปหน้าจอค่ะ ไปต่อโหลดนะคะคุณผู้ชมจินตนาก็อยากนอนแล้วค่ะของปูศูนย์เจ็ดค่ะคุณผู้ชม ปูศูนย์เจ็ดงวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมเข้าสองค่ะเพราะว่าผลออกสามสองเนาะอ่าจับคู่ไม่เข้าค่ะคุณผู้ชม งวดนี้นะคะ อ่าปู่ศูนย์เจ็ดให้วิ่งหกและเจ็ดบนล่างค่ะหกและเจ็ดบนล่างแต่ว่าหกบนเจ็ดล่างแล้วบัดนี้ค่ะเพิ่นเน้น ที่หกค่ะคุณผู้ชม มีห้าแปด หกแปด เจ็ดแปด ห้าเก้า หกเก้า เจ็ดเก้า ห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์เน้นหกหลักหกก็มีหกแปด หกเก้า หกศูนย์ค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอค่ะจินตนากราบขอบพระคุณปู่ศูนย์เจ็ดมากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้คุณผู้ชม ได้ดูเป็นแนวทางทางช่องจินตนา Channel กันค่ะ ไปต่อค่ะคุณผู้ชมปู่โคราชนะคะ ปู่โคราชงวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมเข้าศูนย์ค่ะเฉียดนิดเดียวค่ะคุณผู้ชมแต้มเดียวศูนย์สี่ผลออกสองศูนย์ห้าเนาะ สองศูนย์ห้าอืมเพิ่นจับคู่ให้ไปบ่ถึงค่ะคุณผู้ชม กับเขาเลขวิ่งศูนย์พวกศูนย์บนเนาะค่ะงวดนี้ค่ะคุณผู้ชมปู่โคราชให้วิ่งสามและสี่บนล่างค่ะเน้นล่างก็คือสี่ค่ะคุณผู้ชม จับคู่ทั้งหมดด้วยกันเก้าคู่ค่ะมีสามสี่เอ้ยสามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าค่ะเพิ่นเน้นสี่ก็คือ หลักที่มีสี่ก็คือสี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า สี่อยู่หลักสิบค่ะคุณผู้ชมนะคะเก้าคู่ของปู่โคราชงวดนี้นะคะหวังว่าคงสิปังค่ะคุณผู้ชมอ่าสี่เจ็ดจินตนาชอบอยู่ค่ะเนาะเพิ่นก็เน้นสี่พร้อมเอาคุณผู้ชมแคปหน้าจอนะคะจินตนากราบขอบพระคุณปู่โคราชมากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางขายให้คุณผู้ชมได้ดูกันเป็นแนวทางทางช่องจินตนา Channel กับลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะของอาจารย์ยอดงวดที่ผ่านมาเอ๊จินตนาเห็นเขาอยู่นะ นะคะ อาจารย์ยอดบุรีรัมย์อยู่ไหนเนาะอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ปังปังค่ะคุณผู้ชมปังมากเลยนี่ค่ะห้าศูนย์เลยทั้งวิ่งทั้งจับคู่เนาะค่ะเนาะทั้งวิ่งทั้งจับคู่เขาแต่ถาผู้ใดเอ่อ มานมานกับอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ค่ะคุณผู้ชมเพิ่นกับผู้เฒ่าแล้วเนาะค่ะแต่ว่า อันขยันเฮ็ดแนวทางมาฝากคุณผู้ชมไหมคะถ้าคุณผู้ชมโชคดีนะคะอยากแบ่งปันน้ำจิตน้ำใจค่ะคุณผู้ชมก็โทรหาเพิ่นก็ได้ค่ะคุณผู้ชมศูนย์หกสาม เก้าสองสามหกเจ็ด อะไรนะเก้าหกสาม อืมเดี๋ยวค่ะคุณผู้ชม จินตนาบ่ได้เขียน สองเก้าสาม ห้าหนึ่งหกเจ็ด หกเจ็ดห้าหนึ่ง หรือจังไดนี่แหละ เอาค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจินตนาลงให้ที่หลังเนาะค่ะตอนสรุปโค้งสุดท้ายรออาจารย์เซียนนั่นก่อนค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเบอร์อยู่ในเครื่องเอาค่ะคุณผู้ชมแนวทางของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์วันนี้ค่ะวิ่งบนล่างเก้าสี่ค่ะเก้าและสี่จับคู่เก้าสาม เก้าสี่ ห้าห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์มาอีกค่ะคุณผู้ชมมาชนกันตั้งหลายคนเนาะค่ะเนาะแล้วก็เน้นค่ะ เก้าสาม เก้าสี่ ห้าห้า เจ็ดศูนย์ ค่ะคุณผู้ชมเป็นตัวตัวกันสามตัวมีด้วยกันสามหางค่ะห้าเก้าสาม ห้าเก้าสี่ แล้วก็หนึ่งห้าห้าค่ะคุณผู้ชมแล้วก็สี่ตัวมีด้วยกันสองหางค่ะ ห้าห้าเก้าสาม เจ็ดห้าเก้าสี่ ค่ะมีทั้งหมดสองหางแคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชมจินตนาขอขอบพระคุณมากๆค่ะอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะแบ่งปันแนวทางคุณผู้ชมทุกงวดทุกงวดมากค่ะอาจารย์บ่เคยหยุดเนาะค่ะเนาะอ่าถึงเวลาอาจารย์ก็ส่งให้เลยนอกจากเสียจากว่าเพิ่นติดธุระเพิ่นเนาะค่ะจินตนาก็จะโทรตามเพิ่นอ่าเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวนี้เนาะค่ะคุณผู้ชมอาจารย์ยอดเพิ่นฟ้าวฟ้าวนำค่ะคุณผู้ชมแนวทางกับบ่หลายเนาะแต่ว่าก็เข้าดีอยู่ค่ะคุณผู้ชมมีเข้ามีหลุดแหละแต่ว่าก็เข้ามากกว่าหลุดเนาะค่ะคุณผู้ชมอ่าต่อไปค่ะเป็นของเซียนอ้ายค่ะคุณผู้ชมเซียนอ้ายอยู่ไสเนาะของเซียนอ้ายงวดที่ผ่านมาหลุดไปเนาะนี่เดี๋ยวมันส่งค่ะคุณผู้ชมสงสัยหลุดนั่นแหละงวดนี้ค่ะคุณผู้ชมให้วิ่งเก้ากับเจ็ดนะคะเซียนอ้ายให้วิ่ง <coughs> ให้วิ่งเก้ากับเจ็ดค่ะเลขหกเด้อค่ะคุณผู้ชมอันนี้จินตนาหลากปากกาซะจนเลอะเทอะวิ่งเก้ากับเจ็ดบนล่างค่ะเลขติดมีห้าหกศูนย์หนึ่งค่ะแล้วก็จับคู่หกเก้า หกเจ็ด ห้าเก้า ห้าเจ็ด ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้า แล้วก็หนึ่งเจ็ดค่ะคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมาของเพิ่นปังมากค่ะคุณผู้ชมสองสามผลออกสามสองเข้าตัวกลับค่ะเข้าตัวกลับแล้วก็เข้าเลขวิ่งค่ะคุณผู้ชมวิ่งแปดกับสองเข้าตัวกลับจับคู่เข้าตัวกลับเลขวิ่งเข้านะคะงวดนี้จะเข้าไหมศูนย์เจ็ดถูกตายอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมเอาแคปหน้าจอค่ะจินตนาขอขอบพระคุณมากค่ะเซียนอายที่แบ่งปันแนวทางนะคะเป็นลาวพัฒนาของวันจันทร์ค่ะ <coughs> ขอให้หมานเน้อค่ะคุณผู้ชมอ่าท่านสุดท้ายค่ะยายนางตำลาวยายนางตำลาวงวดที่ผ่านมาหลุดแท้อ่าหลุดจริงๆค่ะคุณผู้ชมเอาเหลือของอาจารย์ของพอเซียนเพ่งกับของเซียนหนองหานค่ะคุณผู้ชมถ้ามื้ออื่นเช้าเพิ่นให้มาเดี๋ยวจินตนาจะฟ้าวลงให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันเนาะสงสัยเน็ตเพิ่นบ่มีค่ะคุณผู้ชมหรือว่าเพิ่นยากงานเนาะเพิ่นหรือว่าเพิ่นเลิกดึกก็บ่รู้ค่ะแนวทางเพิ่นให้มา อ่ารอบมืออื่นค่ะ เดี๋ยวจินตนาจะย้ำโค้งสุดท้ายอีกที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะจะสรุปรวมเซียนเลยนะคะ วันนี้ค่ะยายนางตำลาวให้วิ่งสี่และเจ็ดค่ะ สี่และเจ็ดบนล่าง สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด หก แล้วก็เจ็ด ศูนย์ค่ะ คุณผู้ชมลาวพัฒนาวันจันทร์ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกแปด ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านจงโชคดีทุกคน ขอให้รวยๆนะคะ มีสุขภาพดีแข็งแรง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับจินตนา Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ